สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง UncleWai นะครับ ลุงไว วันนี้ลุงไวจะมาทำกับข้าว ทานแบบง่ายๆนะครับ ก่อนอื่น มาดูก่อนว่าจะทำอะไรบ้าง หุงข้าวก่อนอันดับแรกเนาะ หุงข้าวก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะกินข้าวไรซ์เบอร์รี่เหมือนเดิม นะฮะ ใส่สักสองถ้วย หนึ่งถ้วย หุงเผื่อพรุ่งนี้ด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องหุงหลายเที่ยว ร้อย ล้างน้ำซาวน้ำออกนิดนึงนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหม้อหุงข้าวเราอยู่ไหนเนี่ย นี่ครับ หม้อหุงข้าวพร้อม ปิด ก็ นี่หม้อหุงข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปไปดูในตู้เย็นซิมีอะไรบ้างนะฮะ วันนี้ลุงไวจะกินอะไรดีอ่ะ ไปก่อนเดี๋ยวมาชมวิวข้างนอกกันดีกว่า นี่ มองจากห้องของลุงไวนะครับ ก็จะเห็นวิวกรุงเทพสวยๆนะฮะ แสงไฟยังสว่างสดใสอยู่เลยนะฮะ แต่ไม่กล้าออกไปไหนกันครับช่วงนี้นะฮะ กลัวโควิด สิบเก้า นะอ่ะ กลับไปทำกับข้าวกันต่อครับ เปิดตู้เย็นดีกว่า เอ่อ อันนี้หมู ลุงไวอยากกินปลาสลิด หาปลาสลิดกัน ปลาสลิด ปลาสลิด ปลาสลิดอยู่นี่ อยู่นี่ นี่ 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 เดี๋ยววันนี้จะทอดปลาสลิดดี สักหนึ่งตัวนะฮะ สักหนึ่งตัว เมื่อเช้าได้มะละกอมานี่ นะครับ เดี๋ยวจะกินมะละกอด้วย ถ้าไม่ขี้เกียจปอก ก่อนอื่นต้องเอาปลาสลิดมา ละลายน้ำแข็งก่อนนะครับ เมื่อกี้จริงๆไว้แช่ไว้ในช่องช่องฟรีซก่อนหน้านั้นนะฮะ เดี๋ยวต้องมาทำให้น้ำแข็งละลายก่อนนะครับ เดี๋ยวทอดลำบาก ครับ แป๊บนึง ลุงไวมีกระทะนะแต่กระทะนี่เทฟลอนมัน ลอกหมดแล้วเดี๋ยวลุงไวจะใช้หม้อนี่แหละนะฮะในการทอดปลาสลิด ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำมันพืชนะฮะน้ำมันพืชเดี๋ยวจะใช้น้ำมันพืชยี่ห้อนี้มรกตนะฮะโฆษณาให้เขาหน่อย มรกตนะฮะในการทอดปลาสลิดนะฮะ รอกันแป๊บหนึ่ง ในระหว่างที่รอการทอดปลาสลิดนะฮะลุงไวเอานี่ จับฉ่ายนะฮะแช่แข็งไว้ตั้งนานแล้วนะครับ เอามาอุ่นซะหน่อยเดี๋ยววันนี้จะทานต้มจับฉ่ายด้วยพร้อมกับปลาสลิดนะฮะ ดูครับที่ปลาสลิดของเรายังลอยแอ้งแม้งอยู่เลยนะครับ ต้องถอดเอาออกจากถุงมาล้างก่อนสงสัยต้องซับน้ำก่อนฮะไม่งั้นเดี๋ยวไปทอดลงน้ำมันเดี๋ยวน้ำมันจะกระจาย นี่ครับต่อไปลุงไวจะทอดปลาสลิดในหม้อนะครับ ดูซิว่าจะ work ไหม นี่ใส่น้ำมันเข้าไปละ ตึ๊บ รอแป๊บหนึ่งให้ไฟมันร้อนก่อน นี่ได้แล้วครับปลาสลิดพร้อมลง นี่ โอ้โหเรียบร้อยครับนี่ลงหม้อเรียบร้อยแล้ว นี่ครับปลาสลิดทอดทอดในหม้อครับเพราะว่าไม่มีกระทะ พอได้อยู่ตอนนี้ลงไว้ลดไฟเหลือไฟอ่อนแล้วฮะกลัวมันไหม้ ค่อยๆทอดไป เรียบร้อยครับวันนี้มีต้มจับฉ่ายนะมีปลาสลิดหนึ่งตัวข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ผลไม้ก็จะเป็นส้มโอ มังคุดยังทานไม่หมดเลยนะฮะเดี๋ยวลุงไวจะทานละนะครับ นี่ครับ มื้อนี้ เป็นมื้อที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยมื้อที่ห้าแล้วมั้งวันที่ห้านะครับ เอาละครับลงมือทานกันดีกว่านะครับ ใช้เวลานานนะฮะในการทอดปลาสลิดนะ ก่อนอื่นนี่ จับฉ่ายก่อนครับ ของโปรด นี่ ตีนไก่ครับตีนไก่ อร่อย อื้อหือ กระดูกครับ วันนี้ชิมปลาสลิดบ้าง นี่ หอมฉุยเลยนะฮะปลาสลิด ดูครับนี่เนื้อปลาสลิดนะฮะหอมร้อนๆอยู่เลย ดูซิว่าจะอร่อยไหม อืม อืม อร่อย ใช้ได้เลย แหม่ลุงไวนี่ทำกับข้าวอร่อยน่าดู